สวัสดีครับ ผมบอย BORN to Beer นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Bose Frames Alto Audio Sunglass นะครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์ Bose นะครับเราอาจจะนึกถึงหูฟังลำโพงบลูทูธหรือพวก gadget ต่างๆที่เกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงนะครับส่วนตัวนี้เป็นแว่นกันแดดนะครับที่มีหูฟังบลูทูธในตัวนะครับซึ่งหูฟังที่เขาให้มาเนี่ยเป็นแบบ Open Ear Audio นะครับแล้วก็ตัวแว่นเนี่ยมีไมโครโฟนให้ด้วยนะครับไมโครโฟนเนี่ยก็สามารถรับสายพูดคุยโทรศัพท์หรือจะใช้ meeting ออนไลน์ก็ได้นะครับผมส่วนเลนส์ที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นเลนส์กันแดดนะครับสามารถป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจริงๆตัวนี้เปิดตัวมาประมาณสองปีแล้วครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้ซื้อมาใช้นะครับผมนอกจากตัวนี้ผมจะเอาไปใช้งาน outdoor แล้วนะครับเวลาไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมตอนนี้ผมก็เอามันเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นเลนส์ตัดแสงสีฟ้าหน้าจอคอมนะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหน้าจอคอมวันหนึ่งน่าจะ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงได้นะครับผมก็เลยอยากได้แว่นที่เอาไว้ใส่ทำงานนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ทำงานไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้ประชุมออนไลน์ก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับผมคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับและไมค์ที่เขาให้มาเนี่ยก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอื่นๆกันนะครับตัวแว่นก็จะมาในกล่องแบบนี้นะครับตัวกล่องก็ดูแข็งแรงดีนะครับผมเปิดกล่องออกมาก็จะเห็นตัวแว่นแล้วก็จะมีซองคล้ายๆซองกำมะหยี่อยู่ซองนึงนะครับข้างในก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับผม ก็จะเป็นที่ชาร์จ ยู เอส บี แบบ magnetic นะครับก็พยายามอย่าทำหายนะครับตรงนี้เป็นแบบเฉพาะของเขาเลยนะครับผมวิธีการใช้ก็แปะลงไปที่ขาแว่นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีพอร์ตรับ magnetic อยู่นะครับผมแค่เอาเข้าไปใกล้มันก็จะดูดติดเลยนะครับนี่นะครับส่วนลำโพงของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆใบหูเวลาเราใส่แว่นนะครับผมตรงนี้นะก็จะมีทั้งสองข้างเลยนะครับตรงนี้ก็มีทั้งตัวแว่นแล้วก็ตัวเลนส์นะครับทำมาจากวัสดุที่ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับก็สามารถใช้งานลุยๆได้เลยนะครับผมดูดีนะครับดูมีคุณภาพนะครับผมปุ่มการใช้งานของตัวเครื่องก็จะมีอยู่ปุ่มเดียวเลยนะครับก็คือปุ่มนี้นะครับก็เอาไว้เปิดเครื่องนะครับเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดูเลยนะครับอันดับแรกก็ต้องเปิดบลูทูธในมือถือก่อนนะครับผม แล้วก็ connect ไปที่ Bose Frame นะครับในที่นี้ผมเคย connect กันไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์สองตัวเนี่ยก็จะรู้จักกันแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็แค่เอาแว่นขึ้นมาสวมเข้าไป แล้วก็กดที่ปุ่ม Control ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะบอกว่าตอนนี้มีแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะบอกด้วยว่าตอนนี้กำลังเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวไหนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงนะครับผมแต่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงเพื่ออลองใช้ปุ่ม Control ให้ดูนะครับว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างนะครับสมมติว่าผมเปิดเพลงสักเพลงหนึ่ง อ่ะเพลงนี้แล้วกัน ตอนนี้เพลงเล่นแล้วนะครับถ้าผมอยากจะหยุดเพลงก็กดครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเล่นต่อนะครับ ถ้ากดสองครั้งจะเป็นการ next เพลงนะครับผม เพลงต่อไปก็จะเล่นขึ้นมานะครับส่วนการเพิ่มเสียงนะครับก็แค่กดค้างไว้แล้วก็หันขวานะครับ อย่างนี้นะครับ ลดเสียงก็เหมือนกันนะครับ กดค้างไว้แล้วหันซ้าย ประมาณนี้นะครับผม คือที่ตัวแว่นเนี่ยเขาจะมี motion sensor นะครับ เวลาเราหันซ้ายหันขวา มันก็จะ detect ได้นะครับผม โอเค สมมุติว่าเราไม่เล่นแล้วนะครับ เราอยากจะปิดเครื่องแล้วนะครับผมก็สามารถถอดแว่นออกมาแล้วก็วางหงายไว้อย่างนี้ สอง วินาทีนะครับ ตัวเครื่องก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับผม โอเค จากนั้นก็เก็บแว่นนะครับผม โอเค ก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆลองฟังเสียงที่ออกจากลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์เนี่ยไปวางไว้ใกล้ๆลำโพงนะครับผม ผมจะกดเปิดเครื่องนะครับ
Battery one hundred percent. Connected to Galaxy Note nine.
เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับ โอเค สรุปนะครับ จากที่ผมได้ทดลองใช้งานมา สอง เดือนนะครับผมสิ่งที่ผมประทับใจก็คืออย่างแรกเลยก็คือเรื่องดีไซน์นะครับเขาดีไซน์ได้สวยมากเลยนะครับ ดีไซน์ได้ไม่ต่างจากแว่นตากันแดดธรรมดาเลยนะครับ ถ้าใส่เข้าไปนะครับ ดูเผินๆนี่ดูไม่ออกเลยนะครับ ว่าตรงนี้มีลำโพงอยู่ด้วยนะครับผม คือพอดีไซน์ได้แนบเนียนแบบนี้นะครับ เวลาเราใส่แว่นออกไปข้างนอกเราก็จะไม่รู้สึกเคอะเขินนะครับผม อีกอย่างมันก็ดูสวยนะผมว่าส่วนอย่างที่สองนะครับ เวลาใส่เข้าไปเนี่ยก็จะรู้สึกสบายไม่อึดอัดนะครับผม ไม่เหมือนกับพวกหูฟังที่เป็นแบบ in-ear นะครับเวลาใส่ไปนานๆก็จะรู้สึกอึดอัดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้ทั้งวันเลยนะครับผม และเวลาเราฟังเพลงหรือฟัง YouTube อยู่นะครับ เราก็ยังจะได้ยินเสียงบรรยากาศรอบข้างอยู่นะครับผม เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ เวลาเราใส่หูฟังที่เป็นแบบ in-ear แล้วเวลามีเพื่อนคุยกับเราแล้วเราฟังเพลงอยู่อ่าเราจะต้องถอดหูฟังเพื่อคุยกับเขาอ่ะ เพราะว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม แต่อย่างอันนี้ถ้ามีเพื่อนคุยกับเราในระหว่างที่เราฟังเพลงอยู่ เราก็จะได้ยินเขานะครับผม แล้วเราก็สามารถพูดคุยตอบโต้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดแว่นออกนะครับผม อันนี้ผมคิดว่าเป็นข้อดีนะ แต่ว่าคุณภาพเสียง Open Ear Audio เนี่ยอาจจะสู้พวก In Ear ไม่ได้นะครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของเขาอยู่นะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา แปดพันสามร้อย บาทนะครับ ก็มีขายอยู่ใน Lazada นะครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ หรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook วัน ทู Beer นะครับผม มีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ